สวัสดีครับท่านอาสวัสดีครับ ผมนาย Pattanun Bunparn ครับอ่าอ่าแล้วก็สวัสดีครับท่านอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์ยศวีแก้วมณี แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาร่วมอาจารย์วิสรุตจันทระ แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาร่วม อีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์คมสันกาญจนสิทธิ์นะครับกับผม วันนี้จะมานำเสนอระบบแจ้งเตือนผู้บุกรุกภายในบ้านพักอาศัยครับ สำหรับโครงร่างนะครับ ก็จะมีส่วนความเป็นมาวัตถุประสงค์ของโครงงาน ขอบเขตโครงงาน เครื่องมือที่ใช้ต่างๆนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ครับ การตรวจจับผู้บุกรุกเข้ามาภายในบ้านนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยโปรเจกต์นี้ผมจะแบ่งออกเป็น สอง อย่างหลักๆนะครับ อย่างแรกก็คือการใช้โปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เนี่ยครับควบคุมตัวอุปกรณ์เซ็นเซอร์ทั้ง สาม เซ็นเซอร์นะครับ เพื่อที่จะส่งข้อมูลภาพถ่ายนะครับ ไปให้ผู้ใช้งานใน ไลน์ แล้วก็จำลองตัวเซิร์ฟเวอร์และ Client ขึ้นมา เนื่องจากว่ามีการใช้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ในระยะหนึ่ง แล้วก็ตัว Client หนึ่ง และ Client ที่สองเนี่ยจะสามารถเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ได้ครับ เนื่องจากว่า Client ที่ หนึ่ง และ สองเนี่ยอยู่ไกลจากตัว Wi-Fi นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ ครับสำหรับภาพนี้นะครับก็จะเป็นมีผู้บุกรุกบุกเข้ามาภายในบ้านพักอาศัยนะครับ แล้วก็มีตัวกล้องเนี่ยสามารถจับจับผู้บุกรุกเข้ามาได้นะครับ แล้วก็มีเสียงพูดออกมาทางกล้องนะครับ แล้วก็ทำให้ผู้บุกรุกเนี่ยเดินถอยหลังกลับไปนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าในสมัยนี้ก็จะมีผู้ที่บุกรุกภายในเข้ามาภายในบ้านเนี่ยหลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับ จึงเป็นความเป็นมาสำหรับโปรเจกต์นี้ที่ที่ผมได้อยากจะสร้างขึ้นมานะครับ วัตถุประสงค์ของโครงงานนะครับ ก็เพื่อสร้างระบบเตือนภัยให้ผู้ใช้งานทราบว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาภายในบ้านนะครับ แล้วก็เพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยไหวตัวทันกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ ขอบเขตของโครงงานนะครับ หลักๆเลยก็คือจะรับ Input จากตัว สาม ตัวหลักๆนะครับ Input แรกก็คือตัว พี ไอ อาร์ Sensor นะครับ ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ สอง ก็คือเป็น Magnetic Switch นะครับ ไว้แปะสำหรับตัวประตูหรือหน้าต่างนะครับ หากมีการงัดแงะก็จะส่งส่ง Output ออกไปให้ตัวที่สามนะครับ ก็คือตัว อี เอส พี Camera นะครับ เป็นตัวกล้องที่ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็จะส่งให้ผู้ใช้งานทราบใน ไลน์ นะครับ ครับ แล้วก็ขอบเขตนะครับ จะอยู่ที่ พี ไอ อาร์ Sensor เนี่ยวัดระยะจริงได้อยู่ที่ ศูนย์ถึงสอง เมตรนะครับ แล้วก็จับระยะมุมอยู่ที่ เก้าสิบ องศานะครับ ระบบทั้งหมดเนี่ยต้องจำเป็นต้องใช้ไฟเลี้ยง แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะครับ แล้วก็ภายในบ้านเนี่ยจะติดตั้งเซ็นเซอร์ ห้า ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ขนาดขนาดของบ้านเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ตารางวาครับผม เครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนานะครับ อย่างแรกเลยก็คือ อี เอส พี สามสิบสอง Camera นะครับ เป็น อี เอส พี ที่เป็นตัวกล้องนะครับ แล้วก็สามารถรับสัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับ สอง ก็คือ เอฟ ดี ไอ วาย พี ศูนย์ ห้า นะครับ คือมีความสามารถในการเป็นตัวจ่ายไฟให้กับ อี เอส พี สามสิบสอง Camera นะครับ เป็นหลักครับผม สาม ก็คือ PIR sensor นะครับ สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวจากรังสีอินฟราเรดจากวัตถุต่างๆ ที่ปล่อยออกมานะครับ สี่ ก็คือ magnetic switch นะครับผม เป็นตัวอุปกรณ์ขั้วแม่เหล็กครับที่ติดกันอยู่นะครับ หากถูกเปิดออกก็จะให้ output อีกแบบครับ แต่ถ้าติดอยู่ก็จะให้ output ออกอีกแบบครับ มี output แค่ ศูนย์ กับ หนึ่ง เพียงเท่านั้นนะครับผม ห้า ก็คือ buzzer ครับ เป็นตัวส่งสัญญาณไซเรนให้ดังขึ้นนะครับ ในขณะที่ผู้ใช้งานต้องการให้มันดังขึ้นครับผม ความรู้พื้นฐานที่จำเป็นนะครับ อย่างแรกก็ต้องจะอ่าเป็นเรื่องของ Client และ Server นะครับ ในการจำลองขึ้นมานะครับ สอง ก็คือตัวโปรแกรม Arduino นะครับ ที่ใช้ภาษา C เป็นหลักนะครับ แล้วก็ส่วนของ System Architecture นะครับ PIR Sensor นะครับ ก็จะตรวจจับ แล้วก็ Magnetic Switch ก็จะตรวจจับนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณให้ตัว เอ เอส พี สามสิบสอง Camera นะครับ แล้วก็จะทำการถ่ายรูปและส่งไลน์ให้ผู้ใช้งานทราบนะครับ ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะควบคุมไซเรนให้ดังโดยควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ โดยทั้งหมดแล้วก็จะขึ้นอยู่กับตัวโปรแกรม Arduino เป็นหลักนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนออกการออกเลขโทเค็นนะครับ คือการไปเอาเลขโทเค็นจากในเว็บของ Line Notify นะครับ แล้วก็จะได้รหัสเลขโทเค็นมาใส่ในตัว source code ของ Arduino นะครับ แล้วก็ Arduino ก็จะทำการทำงานแล้วก็ส่งข้อมูลไปยัง Line ได้นะครับ นี่จะเป็นโครงสร้างหลักนะครับผม เป็น Client และ Server นะครับ ก็ดังที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ จะมีอุปกรณ์ทั้ง ห้า ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี้ครับ เป็นตัวที่รับ Input แล้วก็ส่งให้ผู้ใช้งานนะครับ โดย สอง ตัวแรกเนี่ยจะอยู่ใกล้ Wi-Fi นะครับ แล้วก็อีก สอง ตัวหลังเนี่ยจะอยู่ไกลจาก Wi-Fi นะครับ จะเป็น Client หนึ่ง และ Client สอง นะครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่จะเป็นตัวส่งข้อมูลแทนไปยัง Wi-Fi ให้กับ Line แล้วก็ผู้ใช้งานได้ทราบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น flowchart การจำลองอการทำงานของ Client และ Server นะครับ <coughs> โดยหลักๆแล้วเนี่ย ตัวเซิร์ฟเวอร์ก็จะตรวจเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่ได้มาก็จะได้มาจากตัว Client เป็นหลักนะครับ แล้วก็หากมีเงื่อนไขที่ถูกต้องก็จะทำการส่งไปส่งภาพไปยัง Line ได้นะครับ แต่ถ้าเงื่อนไขผิดก็จะทำการวนลูปกลับไปทำงานใหม่ที่ Client ครับผม นี่ครับก็จะเป็นตัว Client หนึ่ง และ Client สอง ครับ ประกอบด้วย สาม อุปกรณ์ดังกล่าวที่กล่าวมานะครับ ขอบเขตที่ User สามารถใช้งานได้นะครับ User สามารถกดปุ่มแจ้งเตือนได้นะครับ ว่าหากมีผู้ใช้งานอยากให้ไซเรนเสียงดังก็สามารถกดได้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบตรวจสอบได้นะครับว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นผู้บุกรุกหรือเป็นผู้คนที่รู้จักนะครับ แล้วก็ทราบว่าอยู่จุดไหนของบ้านครับ ครับนี่เป็นแผนผังการทำงานนะครับ ก็จะเริ่มจากการเปิดระบบนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คเงื่อนไขครับ หากตัวเซนเซอร์เราเงื่อนไขเป็น หนึ่ง กับ หนึ่ง ทั้งคู่นะครับ แล้วก็จะส่งให้ อี เอส พี สามสิบสอง Camera ถ่ายรูปนะครับ แต่หากเงื่อนไขผิดก็จะไม่ทำการถ่ายรูปนะครับ แล้วก็จะทำการส่งภาพมายังที่ ไลน์ นะครับ แล้วก็ผู้ใช้งานสามารถเห็นได้จาก ไลน์ นะครับ แล้วก็จะควบคุม buzzer ให้ดังหรือว่าปิดการทำงานได้นะครับ หากใช้ buzzer ให้ดังขึ้น ก็สามารถจบการทำงานที่ buzzer ได้เลยนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นผังตัวบ้านนะครับ ที่จะติดตั้งของอตัว Client ไว้นะครับ ครับ อย่างแรกก็คือตัว Wi-Fi นะครับ มีอุปกรณ์สอง สองตัวนะครับ ที่ประกอบด้วยเซ็นเซอร์ สาม ชนิด ก็คือ อี เอส พี สามสิบสอง พี ไอ อาร์ Sensor แล้วก็สวิตช์แม่เหล็กนะครับ สาม อย่างสามอย่างนี้นะครับ จะเป็น หนึ่ง อุปกรณ์นะครับ และ สอง อุปกรณ์นี้มันอยู่ใกล้กับ Wi-Fi มันไม่ต้องจำลองเป็นตัว Client นะครับ แต่ตัว สอง ตัว Client หนึ่ง และ Client สองเนี่ยจะอยู่หลังบ้านนะครับ ก็จะมีการจำลองอ่า Client เพื่อที่จะติดต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ และให้เซิร์ฟเวอร์ติดต่อ Wi-Fi ที่อยู่ใกล้ Wi-Fi กันอีกทีนะครับ กรณีที่ อี เอส พี สามสิบสอง จะถ่ายรูปก็จะเป็นกรณีเดียวครับที่มี Input เข้ามาเป็นจาก พี ไอ อาร์ เป็น หนึ่ง แล้วก็ Input จากตัวสวิตช์แม่เหล็กเนี่ยครับเป็น หนึ่ง จะทำให้ อี เอส พี สามสิบสอง Camera ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปยัง ไลน์ ครับ กรณีที่จะไม่สามารถถ่ายรูปก็คือนอกเหนือจากนั้นนะครับ ที่จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ หรือ ศูนย์ หนึ่ง หรือไม่ก็ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัว อี เอส พี สามสิบสอง ก็จะไม่สามารถทำการถ่ายรูปได้นะครับ ผลการทดลองก็คือ อันนี้ผลการทดลอง อี เอส พี สามสิบสอง Camera นะครับ บนเว็บเบราว์เซอร์ครับผม อันนี้การทดลองระยะที่ใช้งานได้จริงๆของ พี ไอ อาร์ Sensor นะครับ จะมีระยะที่มุมที่โดยประมาณประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ แล้วก็ระยะห่างจากตัว พี ไอ อาร์ Sensor ประมาณ ศูนย์ถึงสอง เมตรนะครับ ก็ดังภาพนะครับ ผมได้เคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ด้านหน้านะครับ เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันสามารถตรวจจับได้เป็นเลขหนึ่งยาวๆนะครับ ผมเขียนยาวๆไว้จะได้เห็นชัดเจนครับ ครับผม แล้วก็ผลการทดลองก็จะเห็นได้ว่าตัว พี ไอ อาร์ Sensor เนี่ยก็ใช้งานได้ในระยะที่ ศูนย์ถึงสอง เมตร แล้วก็มีองศาประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ ในระยะตัวของ พี ไอ อาร์ Sensor ครับ นี่ผลการทดลองของ Magnetic Switch นะครับ ถ้าประกบกันก็คือประตูปิดหรือหน้าต่างถูกปิดอยู่นะครับ แต่ถ้าหากถูกเปิดออกมาเมื่อไหร่ก็จะถือว่าเป็นการงัดแงะออกมา แล้วก็สองอันนี้ก็จะหลุดออกจากกันนะครับ ก็จะให้ output ออกมาเป็น on แล้วก็หากถูกปิดอยู่ดังกล่าวตอนแรกนะครับ มันจะถูกเป็น off นะครับ แล้วก็สามารถเอาเงื่อนไขพวกนี้ไปเช็คตามที่ผมกล่าวมาดังก่อนหน้านี้นะครับ ปัญหาที่พบในการทดลองนะครับ ก็คือ กล้องสามารถถ่ายภาพใช้งานได้ แล้วก็ยังขาดการส่งข้อมูลไปยัง ไลน์ นะครับ ยังติดการปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ ครับ แล้วก็มีความผิดพลาดที่อุปกรณ์นะครับ มันยังรวมอุปกรณ์ไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันติดอยู่ที่ส่วนไหนของอุปกรณ์ ตอนนี้ก็กำลัง ดูการแก้ไขในส่วนนั้นครับ ตารางการดำเนินงานนะครับ ก็จะ ในโปรเจกต์สองนะครับ ก็จะทำตั้งแต่มกราจนถึงเมษาเลยนะครับผม ครับสำหรับในโปรเจกต์ โปรเจกต์หนึ่งนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ